สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ กับบรรยากาศยามบ่ายนะครับบ่าย 3:46 นาทีนะครับ ถนนพระราม2ตรงนี้เป็นจุดยูเทิร์นนะครับ ต่างระดับ บางขุนเทียนนะครับวงแหวน กาญจนาภิเษกนะ ก็จะเป็น ฝั่งขาเข้านะครับพระราม2ขาเข้า จากต่างระดับบางขุนเทียนนะครับไป ท่าข้ามบางมดนะ วันนี้ก็เป็น ช่วงบ่ายนะครับวันนี้ออกช่วงบ่ายนะเก็บบรรยากาศถนนพระราม2ให้พี่น้องดูกันนะครับ ก็ไม่ได้ไปที่ไหนไกลนะครับก็จะไปแถวบางมดนะ ไปเอางานที่บางมดนะ ดู บรรยากาศยามบ่ายนะครับ ขาเข้า การก่อสร้างด้วยนะครับการก่อสร้างทางยกระดับ ถนนพระรามที่2นะครับ จากบางขุนเทียนไปจอมทองบางมดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวโลตัสบิ๊กซีนะครับพระราม2ก็วิ่งอยู่ในช่องทางด่วนนะครับด้านใน คลิปก่อนนี้ก็ถ่าย รีวิวทางคู่ขนานนะครับ ขาเข้า วันนี้เป็นบ่ายวันเสาร์นะวันเสาร์ที่17วันเสาร์ที่2นะครับไม่ใช่วันเสาร์ที่17เมื่อวานวันที่1นะวันหวยออกนะ วันนี้วันที่2นะครับ ก็ยัง วิ่งได้ดีนะครับขาเข้ารถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ บ่าย 3กว่าๆนะครับ ช่วงนี้นะโรงเรียนนี่ก็น่าจะมีปิดเทอมกันบ้างแล้วนะครับ รถก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ สำนักงานเขตบางขุนเทียนนะด้านซ้าย แล้วก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลพระราม 2ก็มี รถตู้นะครับจอดกัน เยอะเลยนะ ไปไหนมั่งก็ไม่รู้นะครับรถตู้ ศาลเจ้าแม่งูนะครับด้านซ้าย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ่าย บรรยากาศของถนนพระราม 2นะครับการใช้รถใช้ถนนนะครับวันนี้รถก็ ไม่ติดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลบางมดนะ สะพานยูเทิร์นตัวนี้นะครับเขากำลังทุบนะครับนี่ ทุบออกนะ เพราะว่าเขาเปิดให้ใช้สะพานยูเทิร์นตัวใหม่แล้วนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้นะ รถก็วิ่งกลับ ยูเทิร์นด้านบนแล้วนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะมีสัญญาณไฟแดงนะครับ สำหรับรถออกจากซอยเลี้ยวลงซอยนะครับ ครับก็วิ่งมาได้เรื่อยๆนะครับก็จะมาชะลอตรงนี้นะครับตีนทางด่วน จะขึ้น ตีนทางด่วนดาวคะนองพระราม2นะครับ ชิดขวานะครับตรงไปก็ขึ้นทางด่วนนะครับวนขวาไป ออกซ้ายก็จะไป บางปะแก้วนะครับ ดาวคะนอง สุขสวัสดิ์ พระประแดงนะครับ บนสะพานลอยนี้ก็ยังมีดอกไม้นะครับมีต้นไม้ขึ้นไปปลูก ดอกเฟื่องฟ้านะ ตรงไปก็จะเป็นสามแยกบางปะแก้วนะครับ เลี้ยวขวาไปพระประแดงนะเลี้ยวซ้ายไปดาวคะนอง ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ก็มีจุดยูเทิร์นอยู่ 3 จุดนะ เราก็จะมายูเทิร์นตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางกับช่อง Bao Rin นะครับ สวัสดีครับ